วันนี้นะครับ PKet นะครับมาสอนนะครับสำหรับคนที่ทำรีโมท trueid หายหรือว่ารีโมทใช้ไม่ได้หรืออะไรก็ตามนะครับ มาใช้อันนี้แทนครับนี่ครับผ่านแอปของ trueid ครับ มาทำเป็นรีโมทกันนะครับนี่ โดยที่ไม่ต้องไปโหลดแอปอื่นๆเสริมครับใช้แค่แอป trueid เท่านั้นนะครับ วิธีการแรกก็คือ PKet ก็จะไปกดนี่ครับ มุมสี่เหลี่ยมตรงนี้เลย แล้วก็ไปกดที่คำว่า Remote trueid ครับนี่ แล้วก็ให้ไปเชื่อมกับกล่อง trueid TV นะครับ แต่แนะนำว่าให้ใช้ Wi-Fi เนาะ Wi-Fi ตัวเดียวกันนะครับ ซึ่ง PKet ก็ใช้ Wi-Fi ตัวเดียวกันนะครับ แต่ถ้าหากว่าใครที่ใช้เน็ตแบบ 4G 5G ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าจะสามารถเชื่อมต่อได้หรือเปล่านะครับ แต่ว่า PKet เนี่ยใช้เน็ตตัวเดียวกันนั่นเองนะครับ กดที่ trueid Box ครับปุ๊บนี่ครับ มันก็มีรหัสขึ้นมานะครับนี่ รหัส 4 ตัวครับก็ขึ้นตามนี้ไปเดี๋ยว PKet ถ่ายให้นะครับ หลังจากนั้นก็พิมพ์รหัส 4 ตัวครับ นี่ครับแล้วเราก็จะได้ Wiimote นะครับของ trueid ผ่านระบบมือถือนั่นเองนะครับ นี่ครับคือ Wiimote trueid TV ผ่านสมาร์ทโฟนนั่นเองนะครับ